สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Miki คนไทยในอเมริกา วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวัน Black Friday วันนี้นะคะเราจะบอกว่าเมื่อวานจะเป็นวัน Thanksgiving ใช่ไหมคะทุกคน ก็ทุกคนก็จะเฉลิมฉลองเนาะแล้วก็ทานไก่งวงตุรกี
มีเอ็ก
เนาะ
เอส
อะไรลูก
มันมันหลวม
เอ็ก เอส ก็ดีแล้วใส่หลวมๆไง
แต่ว่ามันมีนี่อันไหน
อืมจัสมินลองกางเกง คือเราจะบอกว่าวัน
มัน
Thanks
นิ่มอ่ะ
วัน Thanksgiving วัน Thanksgiving ก็คือวันที่ เอ่อ
ภาษาไทยก็วันของพระเจ้า
ประประวัติวันขอบคุณพระเจ้านะประวัติก็คือคนยุโรปอะค่ะเขาอพยพไปอยู่ที่ที่ทวีปอเมริกาเนาะแล้วก็เขาก็ คือมันหนาวมากเลย เขาก็เลยต้องมีการเรียนรู้ที่จะที่จะปลูกผักเลี้ยงสัตว์เพื่อที่จะเอาชีวิตอยู่รอดเนาะแล้วก็ตามประวัติเนี่ยก็คือคนที่อยู่ที่อเมริกาอยู่ก็คือคน Native American เนาะหรือว่าเป็นคนอินเดียแดงอะค่ะที่เขาเรียกว่าอินเดียแดงเนาะเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะเขาเป็นคนดั้งเดิมของทวีปอเมริกานะคะเขาอยู่ที่อเมริกามาก่อนเนาะแล้วก็ยุโรปก็มาล่าอาณานิคมแล้วก็ มาอยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าคน Native American เนี่ยเป็นคนสอนให้เขาหากิน ให้เขาให้เขาเลี้ยงสัตว์ ให้เขาเลี้ยงไก่ ให้เขาปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะในในอากาศที่หนาวเย็นเนาะแล้วก็เอาชีวิตรอด เขาก็เลยมีการเลี้ยงวันนี้เฉลิมฉลองที่จะขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เขาอยู่รอด แล้วก็เขาก็เลยเชิญชาว Native American มาร่วมฉลองด้วยเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ชาว Native American เนี่ยวันนี้ก็เป็นวันที่ที่ไม่
เศร้ามากๆสำหรับเขา
ที่เศร้าสำหรับเขานะ เพราะว่า เขาถูกชาวยุโรปเนี่ยที่เข้ามา แย่งพื้นที่ที่จะอยู่ทำกินเนี่ย
ทำมาหากิน
ของเขาเนาะก็เขา
แล้วก็ล่าอาณานิคมแล้วก็เป็นทาส
แล้วก็ล่านิคมแล้วก็ฆ่าเขา แล้วก็เอาเขาไปเป็นทาสแล้วก็ทำร้ายเขาเนาะมันเป็นวันที่เศร้านะจริงๆแล้วว่า คือคน Native American ก็จะไม่ไม่ค่อยชื่นชมรื่นเริงกับวันนี้เท่าไหร่นะคะ
บางคนก็จะไม่ฉลองเลย
อืมมันวันที่มันเป็นวันที่เศร้าของเขาเนาะแต่คนอเมริกาเขาก็ เขาก็จะมองว่าวันนี้เป็นวันที่ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เขามีชีวิตรอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะคนที่สอนเรื่องการทำมาหากินการการเลี้ยงชีพตัวเองในในในอากาศที่หนาวเย็นก็คือคน Native American เขาสอนคนยุโรปเนาะก็ประมาณนั้นนะคะเป็นประวัตินะคะ ส่วน เอ่อ วัน Thanksgiving เนี่ยร้านค้าทุกอย่างก็จะปิดเลยนะคะ ทุกคนปิดหมดทุกคนไม่ต้องหวังว่าจะไป หาอะไรทานข้างนอกแม้กระทั่งที่เมืองของเรานะคะ ที่อื่นไม่รู้ แมคโดนัลล์นะคะก็ยังปิดนะคะ <laughs> ไม่มีขาย เขาก็จะทำอาหารทำไก่งวงทานกันที่บ้านนะคะ แล้วก็มีญาติกลับมาเฉลิมฉลองมารวมตัวกันเนาะ ร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะปิดนะคะ แล้วก็พอวันถัดมาก็จะเป็นวัน Black Friday วันนี้จะเป็นวันที่ร้านค้าทุกอย่างลดราคาหมดเลยนะคะ แล้วก็ ทุกคนก็จะกรูเข้าไปช้อปปิ้งไปซื้อของนะคะ ร้านค้าก็จะกระหน่ำลดราคา ทุกคนก็ไปช้อปปิ้งกันแต่เช้า ไปต่อคิวกันยาว แล้ววันนี้เราไปกันไหมคะลูก เนี่ยเราจะบอกว่าตั้งแต่ตั้งแต่ที่ที่แม่ไม่กี่มาอยู่ที่เนี่ยแม่ไม่กี่ไม่เคยไปเลยนะ วัน Black Friday เพราะว่ามาแล้วก็มาเจอโควิดด้วยเนาะทุกอย่างปิดหมด แล้วก็ปีที่แล้วเราก็ไป road trip กัน เราก็ไม่ได้ไป Black Friday อะไร แล้วก็เมืองที่เราอยู่มันไม่ได้มีห้างอะไรใหญ่โตทุกคนไม่มีอะไรขายเราก็ไม่รู้จะไปซื้ออะไร แต่ว่าวันนี้เราว่างเนาะ เพราะว่าน้องจัสมินเขาปิดอาทิตย์หนึ่งเราก็เลยเออไปเดินเล่นไปดูอะไรมันก็ไม่มีอะไรอะค่ะ ที่นี่ห้างมันเล็ก สรุปก็ซื้อของมาทานแล้วก็มานั่งดูหนังที่บ้านดีกว่า อะไรละลูกดูดแรงๆขนาดลูก
มันจะดูดมันนี้ให้ขึ้นบูบ้านไม่ขึ้น
โอ้ยมันจะติดคอ ก็เนี่ยค่ะทุกคนแล้วเราจะบอกข่าวดีว่าเราได้วัน นัดสาบานตนแล้วค่ะ เย้ เราได้นัดวันนัดสาบานตนเดือนหน้านะคะทุกคน แล้วก็เราก็คงจะต้องไปคนเดียวอีกแล้ว ไม่รู้ว่าน้องจัสมินจะไปด้วยได้หรือเปล่าเนาะคือจริงๆแล้ววันนี้มันเป็นวันสำคัญมากเลยนะ คนที่มีครอบครัวเนาะเขาก็จะ ไปกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราอ่ะเขาบอกว่าเราครอบครัวไปได้นะคะ เพราะว่าบาง บางสถานที่บางรัฐแต่บางเมืองเขาไม่ให้ไม่ให้ ญาติหรือครอบครัวเข้าไปนะคะ เพราะว่ามาตรการโควิดเขาเคร่งครัดเนาะแต่ของเราก็อนุญาตนะคะ ก็คงจะไปคนเดียวเนาะเดี๋ยวดูน้องจัสมินอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะจะว่างไหมเออว่าเขาจะ เพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายของการปิดเอ่อ winter break เนาะคือ
วันวันสุดท้ายก่อนรีวิว
อ๋อ นั่นแหละก็คือก็เลยจะดูก่อนว่าเขามีอะไรไหมถ้าไม่มีอะไรก็คือเขาก็จะไปกับแม่มิกกี้เนาะแม่มิกกี้ก็จะมีคนไปด้วย
แม่น้องไปกิน Thanksgiving on the beach
ที่ไหน
น้องซาชาที่แคลิฟอร์เนีย
ที่ไหน แคลิฟอร์เนียที่ไหนเหรอ ตรงไหนละ beach ไหน
ซานดิเอโกมั้ง
อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิด
ก็ก็เนี่ยแหละค่ะก็ และ วัน Black Friday ของเรา ก็คือวัน Cheat Day ของเราด้วย
เออใช่
วัน Black Friday ของเรามันคือวัน Cheat Day ของเราก็คือ
ออกกำลังกายมาคือหมดเลยอะ
เต็มที่เต็มที่กินเต็มที่
ออกกำลังกายมาคือหมดเลย
อ่ะกินอะไรบ้างวันนี้ กิน
ไม่อันนี้คืออะไรรู้ไหมเพราะเมื่อคืนแม่อยากกินเบอร์เกอร์
เมื่อคืนอยากกินเบอร์เกอร์แล้วมันปิด
แล้ว มันเป็น Thanksgiving ขนาดแมคโดนัลด์ปิดตลกมาก
มันปิดหมดเลย อันนี้นักเก็ต ten pieces ปึ๊บกินกินเต็ม
มีการนะขับรถวนไปในแมคโดนัลด์แล้วก็เฮ้ยมันปิดไฟว่ะมันมืดว่ะ
แล้วมันก็ปิด อันนี้Filet-O-Fish ของโปรดเรา
Oh my god มันจะยังไอ้นี่อยู่ไหมอะ
อันนี้ทาโก้ทุกคนให้ดูสิทาโก้ วันนี้
น่ารักวันนี้เขาทำไว้ก่อนนะ
Black Friday ของเราคือวันกินนะไม่ใช่วันช้อปปิ้ง นี่ใกล้ๆนี่ตาโก้
ตะโก้เลยตะโก้
ตาโก้ ทาโก้นะคะ ที่ร้านที่อร่อยที่เราเคยรีวิวไปแล้ว ที่เราเคยเล่าให้ฟัง
เอลพาราโซ
แล้วก็บริโต
แล้วก็นี่นะเป็น คริสต์มาส Black Friday อ่ะคนเขาจะมาช้อปปิ้งเอาไว้สำหรับวันคริสต์มาส
อะไรอยู่
เอาไว้สำหรับให้ของขวัญวันคริสต์มาสไง
อร่อย แล้วเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวหลังจากที่เรา หลังจากที่แม่มิกิสาบานตนเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ แม่มิกิก็จะได้ certificate อันนั้นก็แสดงว่าเป็นอันว่าแม่มิกิเป็น ยู เอส citizen เต็มตัว แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือ หลังจากนั้น สิบ วันแม่มิกิจะต้องไปอัปเดต เอส เอส เอ็น เลข เอส เอส เอ็น ก็คือจากการที่เราเป็น resident จากที่เราถือ green card เป็น lawful permanent resident ใช่ไหมคะ แม่มิกิก็จะต้องไปอัปเดตให้แม่มิกิเป็น citizen เอส เอส เอ็น เลข เอส เอส เอ็น ไม่ไปอัปเดต Social Security ของแม่มิกิกับของน้องจัสมินนะคะ พอหลังจากนั้นแม่มิกิก็จะต้องทำ ยู เอส Passport แล้วก็ทำให้น้องจัสมินด้วยเพราะว่าน้องจัสมินเขาก็ได้ตามแม่มิกิด้วยเนาะก็คือเราจะต้องไปไปนัดทำที่เอ่อไปรษณีย์ที่เขารับทำนะคะ
ไม่ไม่ระวังระวัง
แล้วก็ต้องส่งใบ Certificate เนี่ยไปด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องรอนานนิดนึง หรือไม่ถ้าแม่ไม่เก่งได้เร็ว
ไหว
แม่ไม่เก่งก็เสียเงินเพิ่มเพื่อที่จะเร่งเคสเนาะ ก็เป็นอันว่าจบกระบวนการของการเป็นได้ ยู เอส Citizen แบบเต็มตัวได้มี U S Passport ถือมาเนาะ แล้วก็ทางส่วนน้องจัสมินถ้าเขาอยากได้ใบ Certificate คุณแม่ก็ต้องกรอก N หกร้อยให้เขาแล้วก็เสียเงินอีกพันกว่าดอลเดี๋ยวลูกก็จ่ายเองใช่ไหมคะพันกว่าดอล
อืมมันยังไม่จำเป็นอะเพราะว่าแค่มีพาสปอร์ตก็โอเคละถ้าเกิดจำเป็นภายภาคหน้าค่อยทำเงิน
อืม
ทำงานหาเงิน
เออไม่ว่าทำเลยดีกว่า
หรอ
อืมเอามาถ่ายรูปที่วัน Cheese Day ของเรา ก็เนี่ยค่ะ ก็จะจบ อ้าว เราจะให้ดูว่า เขาส่ง นี่ คือเขาจะมีใบนี้มาให้นะคะ วันที่วันที่เอ่อส่งอีเมลมาแล้วก็ส่งเมลมา เขาจะมีใบเนี้ยแนบมาให้เราเนาะเพื่อที่ให้เรากรอกนะคะ ทุกคนนี่นะ ใบตามนี้นะคะ ให้เราติ๊กนะคะทุกคน แล้วก็กรอกให้เรียบร้อยนะคะ กรอกให้เรียบร้อยแล้วก็วันนั้นน่ะวันที่เราไปสาบานตนให้ถือใบนี้ไปด้วยนะคะ เขาจะมีคำถามถามเราย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าตั้งแต่ที่เราเอ่อสอบสัมภาษณ์ไปเนี่ย เราได้มีการหย่าไหมจดทะเบียนใหม่ไหมหรือมีการแยกกันอยู่ไหมหรืออะไรกันแล้วแต่สถานะเราเปลี่ยนไหม เรามีการถูก จับหรือเปล่าโดนโดนให้ตั๋วให้ ticket อะไรไหมแล้วก็ คือจะมีคำถามประมาณแปดข้อให้เราติ๊กนะคะถ้าเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเราไม่ได้ เอ่อไปร่วมกับกลุ่มก่อการร้ายอะไรตามคำถามใน yes no เอ็น สี่ร้อย อะค่ะเราก็ติ๊ก เราก็ติ๊ก no no ไปนะคะแล้วก็กรอกเขาจะมีให้กรอกเอ่อ ที่อยู่เนาะแล้วก็สถานที่ที่เราสาบานตนนะคะแล้วก็วันที่วันที่ให้กรอกเป็นวันที่ที่เราสาบานตนนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยววันนั้นเนี่ยเขาก็จะเก็บ green card เราถ้าใครมี green card ไปเก่าเขาก็จะเก็บของเราไปเลยนะคะก็จะ ไม่ให้เราถือไว้แล้วเพราะถือว่าเราเป็น ยู เอส Citizen แล้วนะคะก็ไม่จำเป็นแล้วเนาะ แล้วก็ใบนี้ก็ถือไปด้วยนะคะสำคัญเนาะ
Black Friday อืม
Black Friday เต็มที่ เต็มที่ Black Friday
Cheers วันดำทมิฬ
อืม แล้วก็เคสของพี่ที่เราเล่าให้ฟังที่แม่มิกี่เล่าให้ฟังที่เขาถูกจับ
อืม
ที่เรื่องที่เขา สามีเขาไม่ทำ เอ่อ ใบเขียวให้เขาเนาะตอนนี้เขาออกมาแล้วนะคะแล้วก็ เขาก็กำลังทำเรื่องยื่นขอ green card นะคะ กำลังจ้างทนายอยู่ระหว่างการดำเนินการเนาะตอนนี้เขาก็เลยต้องกลับไปอยู่ที่ แอล เอ นะคะ
นี่หนูกำลังคิดว่าคนน่าจะเยอะ ที่ร้าน
ที่ร้านอืมวันนี้ที่ร้านน่าจะยุ่ง
เพราะว่า เราคอยที่เรากัน
ก็ดีหนูได้ติปเยอะ
เรื่องของเรื่องมันช้ามาหลายอาทิตย์แล้วด้วย
แล้วก็อืม
คือแบบ
แล้วก็เมื่อวันก่อนเนาะเมื่อวันจันทร์เนาะ เราไป ทำบุญเปิดร้านใหม่ เจ้าของคนเดียวกันนี่แหละที่ น้องจัสมินทำงานนี่แหละแล้ว เขาเปิดร้านใหม่เปิดเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสนะคะ ไม่ใช่ร้านอาหารไทยเนาะ ก็มันอยู่ทางใต้ก็เราก็เลยไปเขามีทำบุญเลี้ยงพระ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยไป ไปทำบุญแล้วก็ไปทานข้าวด้วยกัน ป้าเจเจชวนแม่ทำงาน เขาอยากทำนะ เขาไม่มีคนเสิร์ฟ คือตอนนี้ที่อเมริกา คนทำงานขาดมากๆเลยทุกคน เราก็ไม่รู้เพราะอะไร
เพราะว่าคนได้เงินจากรัฐบาลเนี่ยที่เขาเลี้ยงให้ตั้งแต่สมัยติดโควิดไง
เขาไม่ได้หยุดให้แล้วเหรอลูก ใครรู้บ้างช่วยบอกเราหน่อยว่า เราเข้าใจนะว่าตอนที่มีโควิดอ่ะคือรัฐช่วยเหลือเนาะรัฐให้เงิน unemployment เนาะแต่ว่าตอนนี้มันโควิดมันก็ไม่มีแล้วทุกอย่างมันเปิดแล้ว แต่ว่าคนที่เนี่ยคือคนอเมริกาเขาก็ไม่ทำงานงานประเภทที่แบบ
ใช้แรงงาน
งานบริการใช้แรงงานอะไรอยู่แล้วเนาะ
ไม่ค่อยท
นั่นแหละเราก็ คนขาดมากๆเลยเรานี่แบบ อยากให้คนไทยมาทำงานเยอะๆมากเลย เราก็อยากไปทำนะ แต่ว่าคือมันติดตรงที่ว่าร้านที่ที่ที่ทำร้านใหม่เนี่ยเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสเนาะมันอยู่ทางทางใต้เลยแล้ว
ำครึ่งชั่วโมงจากบ้านแล้ว
อืมแล้วแล้วเรานึกแล้วช่วงนี้มัน winter อะคือ snow มันกำลังตก เราไม่ชอบเลยที่ขับรถ มี snow แล้ว snow ตกอันตรายมากเลยทุกคนเราก็เลยไม่อยากเสี่ยงไง มันไกลด้วยอะแล้วก็ตอนเนี้ยเราอยากที่จะอ่านหนังสือสอบ ขอ license พยาบาลอีกรอบหนึ่งเราก็เลยแบบเอ้ยสองจิตสองใจเอาไงดี
ไซส์ใหญ่เบอร์เกอร์มันก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นเนาะมันคือไอ้นี่ใหญ่ขึ้น
สรุปไอ้ที่ไอ้ที่เขาถามไซส์ว่า
ใช่
large
มันคือสองอันนี้
คือไอ้นี่กับไอ้นี่แต่ไม่ใช่แม่ก็นึกว่าเบอร์นึกว่า
กับน้ำ แต่ไม่ใช่แม็กแม็กก็ไม่ใหญ่ขึ้นอืม
นึกว่าแซนด์วิชมันจะใหญ่ขึ้น
หนูก็ ไม่ใหญ่หนูลืมบอกแม่
คืออันเนี้ยที่อเมริกาเขาไม่ได้เรียกเขาไม่ได้เรียกว่าเบอร์เกอร์นะเขาเรียกว่าแซนด์วิชเนี่ยมันคือแซนด์วิชเนาะ
เบอร์เกอร์คือไส้ต้องเป็นเนื้อ
ต้องเป็นพวกเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ใช่เขาก็จะเป็นแซนด์วิช
แต่เดี๋ยวเราดูก่อนว่า เราจะทำหรือเปล่า เพราะว่าอย่างน้อยเนาะไปทำอะเราก็ยังได้แบบได้ตังค์ได้ฝึกภาษา แล้วก็ ยังได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยอยากทำแต่ติดตรงเนี้ยโอ้โหเดี๋ยวถ้า snow ตกนะ โอ้ยแม่ก็นึกเลยขับรถเรากลัวเรื่องขับรถใน snow นี่แหละ ถ้าถ้าไม่มี snow นะเป็นช่วงสปริงช่วงอะไรนะโอ้โหเราขับไปทำแล้ว เราทำเลยแหละ ทุกวันเลยแหละ ได้ตังค์
น้ำเปล่าเปล่าป่ะ
เรานะ งดกินน้ำตาลอะมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
เออจริงเหมือนกันเลย
มาดูวันนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็มาเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้แม่มิกกี้ ได้วันนัดสาบานตนแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปสาบานตนอาทิตย์หน้า เอ้ยไม่ใช่ต้นเดือนหน้า อืม ไว้เดี๋ยวมาคุยกัน ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ชีวิตก็ใช้ชีวิตอยู่ ปกตินี่แหละค่ะ
ใช้ชีวิตอยู่แบบคนเหงาเหงา
ใช้ <laughs> ชีวิตอยู่แบบคนเหงาๆ ลูกบอกว่าใช้ชีวิตอยู่แบบคนเหงาๆไม่เคยเหงาเลยทุกคนไม่เคยมีความรู้สึกเหงาเลย นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอ กันเดี๋ยว เออเดี๋ยววันสาบานตนนะเดี๋ยวจะถ้าเราถ่ายวิดีโอได้เราจะถ่ายมาให้ดูแล้วกันเนาะ ว่าเขาทำยังไงนะคะ ทุกคนอยากให้ลูกไปด้วยอะ อ้อนลูก อยากให้ลูกไปด้วย แต่ลูกต้องเรียนหนังสือ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามและรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม